สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเครื่องบินบังคับทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่สนามบินเครื่องบินเล็กเกาะจันทร์อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมเครื่องบินลำหนึ่งครับ เป็นเครื่องบินที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงยังไม่เคยได้เห็นนะครับ ก็เป็นรุ่นที่ไม่ค่อยจะเอามาทำเล่นกันเนาะ ลำนี้มีชื่อว่า D-EDIF นะครับ หรือ dedif aviation นะครับ ตัวผมเองบอกตรงๆว่าชื่อนี้ไม่คุ้นหูเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองชมกันครับ
ข้ามสนามมาแล้วพี่
โอ้โห สวยงาม
ดูลมมาเป๋เลยอ่ะ อ้าวโฟกัสแต่ลม โอ้
เฮ้ย
ยลมแรงอีกแล้ว
เวรละ ตอนลงก็พลาดไปนิดนึงนะครับ เครื่องบินลำนี้น้ำหนักค่อนข้างเยอะครับ น้ำหนักเกิน สิบห้า กิโลกรัมนะครับ ก็แตะแตะยี่สิบ กิโลกรัมเลยแหละ แต่ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่พิทักษ์ด้วยนะครับ พี่พิทักษ์ใบงาม พี่ชายที่เคารพรักของพี่ๆน้องๆในสนามเครื่องบินเล็กบ้านเรานะครับ ขอบคุณที่มาบินเครื่องบินให้พวกเราได้ชมนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปผม ช่วงนี้ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ เพราะว่าโควิดมันกลับมาอีกแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ